กรีฑา ลั่นโกย 12 ทอง ‘‘เทพบิว’’ แกร่งขึ้น! ‘‘บัวขาว’’ นำทัพคิกบ็อกซิ่งหวังคว้า 7 ทอง นายไพฑูรย์ ชุติมากรกุล นายกสมาคมนักข่าวภาพกีฬาแห่งประเทศไทย เป็นประธานในงานแถลงข่าวความพร้อม Meet the Press กีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ชิงชัยที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาช่วงวันที่ 5-17 พฤษภาคม ซึ่งจัดเป็นครั้งที่ 5 โดยมีตัวแทน 9 สมาคมกีฬาประกอบด้วยยกน้ำหนัก กรีฑา ฟันดาบ เปตอง ลีลาศ เบรกกิ้ง เทคบอล คิกบ็อกซิ่ง วินด์เซิร์ฟ และว่ายน้ำร่วมด้วยที่ห้องประชุมชั้น 4 ห้องเธียเตอร์ อาคารเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาการกีฬาแห่งประเทศไทย กกท.เมื่อวันที่ 29 มีนาคม พันโทหญิง ดร.อภิญญา ดัชทุยวัฒน์ เลขาธิการสมาคมกีฬายกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทย เปิดเผยว่าในช่วงการแข่งขันซีเกมมีแข่งขันที่ทับซ้อนกับแมตช์ควอลิฟายโอลิมปิกเกม 2024 ที่ฝรั่งเศสทำให้สมาคมต้องแบ่งชุดนักกีฬาเข้าแข่งขันออกเป็น 2 ชุด โดยศึกชิงแชมป์โลก 2024 ที่แมตช์ควอลิฟายแข่งขันวันที่ 3-13 พฤษภาคม ส่วนซีเกมแข่งขันวันที่ 13-16 พฤษภาคม ซึ่งหนนี้เจ้าภาพจัดชิงชัย 7 รุ่น และจำกัดให้แต่ละชาติส่งได้แค่ 6 รุ่นเป้าหมายครั้งนี้มองไว้เบื้องต้นที่ 2 เหรียญทองจากชายและหญิงอย่างละรุ่นส่วนคู่แข่งที่น่ากลัวคืออินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์และเวียดนาม ขณะที่สมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยส่งร้อยตำรวจตรีหญิงดร.นีรนุชกล่อมดีและพันโทลภัสพรถาวรจำเริญสกเข้าร่วมแถลงความพร้อมโดยกล่าวว่าปีนี้ทีมจะส่งนักกีฬาชาย 41 และหญิง 34 คนรวม 75 คนเข้าชิงชัย 47 เหรียญทองเกือบครึ่งทีมเป็นนักกีฬาน้องใหม่ที่ยังไม่เคยผ่านเวทีซีเกมสำหรับความคาดหวังมองไปที่ผู้ชายนักกีฬาซ้อมสถิติดีขึ้นเรื่อยๆและมีโอกาสได้เหรียญไม่แพ้ครั้งก่อนโดยคีรินตันติเวชที่ไม่ได้ลงแข่งในรอบก่อนจะลงสนามด้วยซึ่งก็ผนึกกำลังกับ ‘‘เทพบิว’’ ภูริพลบุญสอนที่มีประสบการณ์และแข็งแกร่งขึ้น นกว่าเดิมด้วยการเสริมเทคนิคการออกตัวจากโค้ชชาวจาไมกาและจอชชัวโรเบิร์ตแอตกินสันช่วยกันคว้าเหรียญเป้าหมายคือคว้าให้ได้ไม่น้อยกว่าครั้งก่อนที่ 12 เหรียญทอง พลเรือเรืองวิทย์ศรีนวลนัทกรรมการสมาคมกีฬาฟันดาบประเทศไทยในฐานะผู้จัดการทีมเปิดเผยว่าหนนี้จะส่งเข้าร่วม 24 คนทุกรายการที่มีจัดชิงชัย 12 เหรียญทองซึ่งก็ถือว่าเต็มรูปแบบใน 3 ประเภทดาบตอนนี้นักกีฬาฝึกซ้อมอย่างจริงจังในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมานี้ความคาดหวังตั้งเป้าเอาไว้ที่ 2 เหรียญทองจากเซเบอร์ทีมชายกับเอเป้ทีมหญิงซึ่งใน 2 อีเวนต์นี้เราได้เหรียญเงินมาก่อนในรอบที่แล้วโดยทีมเซเบอร์ชายเราแพ้เวียดนามส่วนเอเป้ทีมหญิงพ่ายสิงคโปร์ส่วนอีเวนต์ที่เหลือมองว่าน่าจะมี 2 เหรียญเงินซึ่งในชาวงก่อนแข่งขันเราจะเดินทางไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่จีนด้วย ด้านอเนกภูกกหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมเปตองทีมชาติไทยชุดทำศึกซีเกมครั้งที่ 32 กล่าวว่าเจ้าภาพกัมพูชามีนักกีฬาที่เป็นแชมป์โลกด้วยดังนั้นไม่ง่ายเหมือนกันที่เราจะบุกไปแย่งเหรียญยทองจากเจ้าภาพได้สำหรับความทีมไทยที่ผ่านมาคว้าเหรียญทองในซีเกมมาตลอดตั้งแต่ปี 2544 หนนี้ยังเชื่อว่าจากฝีมือของนักกีฬาไทยที่มีทั้งตัวเก่าระดับแชมป์โลกและหน้าใหม่ฝีมือดียังมองว่าน่าจะคว้าได้ที่ 4 เหรียญทองจาก 1 อีเวนต์ ขณะที่สมาคมกีฬาลีลาศแห่งประเทศไทยส่งราชศักดิ์วงเงินผู้จัดการทีมเบรกแดนเปิดเผยว่าในซีเกมหนนี้ไม่มีจัดลีลาศแต่มีการแข่งขันเบรกกิ้งหรือที่เรียกแดนสปอร์ตและมีแข่งที่ฟิลิปปินส์ไปแล้วมาเลเซียคือคู่แข่งสำคัญในบ้านเรามีมาเป็นกีฬาเมื่อไม่นานมานี้และถือว่าใหม่มากในวงการนี้โดยหนนี้มีชิง2เหรียญทองความคาดหวังมองไปที่ประเภทบีเกิลหรือหญิงเดี่ยวซึ่งก็หวังขั้นต่ำที่เหรียญเงินส่วนผู้ชายหวังเอาไว้ที่เหรียญทองแดง พลโทวัลลภ จิราธรวัฒนะรองเลขาธิการสมาคมกีฬาว่ายน้ำแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าสำหรับว่ายน้ำหนก่อนได้4เหรียญทองหนนี้ไทยจะส่งเงือกฉลามรวม26คนเข้าร่วมเป้าหมายคือหวังว่าจะคว้าได้ไม่ต่ำกว่าเดิมเชื่ออว่ามี4เหรียญทองส่วนโปโลน้ำหวังว่าทีมหญิงที่เป็นแชมป์เก่าที่ฟิลิปปินส์แต่ไม่มีจัดที่เวียดนามตั้งเป้าจะรักษาแชมป์ได้อีกสมัยด้านกระโดดน้ำเราได้มา1เหรียญทองแดงหนนี้จัด4อีเวนต์ต้องยอมรับว่าหวังยากเพราะมีมาเลเซียเป็นแชมป์โลกเบื้องต้นยังเชื่อว่าน่าจะมีเหรียญส่วนภาพรวมหวังว่าน่าจะได้5เหรียญยทอง พลเอกปริยาพัฒน์ จรัญพงษ์เลขาธิการสมาคมกีฬาเทคบอลแห่งประเทศไทยกล่าวว่าเทคบอลเพิ่งเข้ามาในไทยเมื่อปี 2563 โดยซีเกมรอบนี้แม้เทคบอลถูกจัดเป็นกีฬาสาธิตไม่นับเหรียญเพื่อปูทางไปสู่การจัดชิงเหรียญในปี 2025 ที่ไทยแต่เราก็เตรียมนักกีฬาอย่างเข้มข้น โดยในซีเกมหนนี้มีแข่ง 5 อีเวนต์เจ้าภาพกำหนดให้ส่งได้แค่ 3 อีเวนต์และส่งนักกีฬาได้ไม่เกิน 5 คนเราเลือกส่งประเภทชายคู่หญิงคู่และคู่ผสมซึ่งเราถนัดอย่างไรก็ตามในอาเซียนไทยถือเป็นชาติที่มีประสบการณ์มากสุดยังมองว่า 3 อีเวนท์ที่ส่งแข่งน่าจะทำได้ 3 เหรียญทอง ด้านสมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งแห่งประเทศไทยส่งบัวขาวพลจัตวาเอกสมบัติเบญจมิกผู้จัดการทีมเข้าร่วมแถลงความคาดหวังระบุว่าซีเกมครั้งที่แล้วไทยส่ง 12 รุ่นได้มา 2 เหรียญทอง 4 เหรียญเงินและ 6 เหรียญทองแดงได้เหรียญครบทุกคนถือว่าประสบความสำเร็จหนนี้ไทยส่ง 17 รุ่นสำหรับนักกีฬาไทยเรื่องฝีมือเทคนิคและความฟิตไม่น่าห่วงที่ต้องลุ้นหนักหน่อยนอกจากคู่แข่งก็คือการต้องสู้กับการให้คะแนนซึ่งเรื่องนี้ก็ได้กำชับให้นักกีฬาทุกคนออกอาวุธให้ชัดเจนถ้าน็อกได้ต้องน็อกส่วนตัวสมาคมยังเชื่อว่าเป้าหมายที่วาง หาไว้ 7 เหรียญทองน่าจะไปถึง ขณะที่สมาคมกีฬาวินเซิร์ฟแห่งประเทศไทยส่งพนิพามั่งมีผลรองเลขาธิการสมาคมร่วมแถลงความพร้อมโดยกล่าวว่าวินเซิร์ฟมีจัด 4 อีเวนต์ซึ่งรุ่นที่เป็นความหวังคือ IQ Foil Men ที่มีแข่งขันในโอลิมปิกที่ปารีสส่วนอีก 3 รุ่นเจ้าภาพมีการจำกัดอายุไม่เกิน 20 ปีซึ่งก็ถือว่าเป็นการตัดความหวังของเราและเราก็เพิ่งทราบเรื่องนี้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์อย่างไรก็ตามเป้าหมายของเราขอวางเอาไว้ที่ 1 เหรียญทองในรุ่นหลัก สรุปงาน Meet the Press กีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ในรอบที่ 5 รวม 8 สมาคมกีฬาตั้งเป้าคว้ารวม 33 เหรียญทองแบ่งเป็นกรีฑา 12 เหรียญทอง คิกบ็อกซิ่ง 7 เหรียญทอง ว่ายน้ำ 5 เหรียญทอง เปตอง 4 เหรียญทอง เทคบอล 3 เหรียญทอง กีฬาสาธิตไม่นับเหรียญรางวัล ฟันดาบ 2 เหรียญทอง ยกน้ำหนัก 2 เหรียญทอง วินเซิร์ฟ 1 เหรียญทองลีลาศ 1 เหรียญเงินรวมหลังจัด Meet the Press กีฬาซีเกม 5 ครั้งทั้ง 33 สมาคมกีฬาที่เข้าร่วมแถลงความพร้อมตั้งเป้าคว้าเหรียญรวมกันแล้วทั้งสิ้น 102 เหรียญทอง สำหรับกำหนดการมีตเดอะเพรสกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 รอบที่ 6 รอบสุดท้าย จะมีขึ้นในวันศุกร์ที่ 31 มีนาคมนี้ โดยมีอีก 6 ชนิดกีฬาจาก 5 สมาคมกีฬาประกอบด้วยฟุตบอล ฮอกกี้ ฟลอร์บอล ว่ายน้ำตีนกบ ไตรกีฬาและยิมนาสติกเข้าร่วมแถลงความพร้อมในการส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขัน